Now with a girl like you, nothing you can do but give the whole world to her twenty-four seven. When she
ยะลาย่งฮวดสวัสดีครับ วันนี้ผมมีสินค้าจะมาแนะนำเป็นบัวพื้นแกรนิโต้สำเร็จ ลูกค้าหลาย ๆ ท่านอาจจะพบปัญหาสุดท้ายในการติดตั้งปูกระเบื้องภายในบ้าน ซึ่งขั้นตอนสุดท้ายคือตัวขอบที่จะทำติดรอบบ้าน แต่ไม่รู้ว่าจะใช้อะไรดี บางคนก็เอากระเบื้องมาตัดทำเป็นขอบทำให้เสียเวลาในการตัดและยังต้องใช้คิ้วเพิ่มด้วยทำให้ค่าใช้จ่ายบานปลาย แต่ปัญหาเหล่านี้จะหมดไปเมื่อคุณลูกค้าใช้บัวพื้นแกรนิโต้สำเร็จ หากลูกค้าสนใจสามารถติดต่อได้ที่ยะลาย่งฮวดทั้งสามสาขา หรือทางเพจยะลาย่งฮวดทั้งห้าช่องทาง และเรามีบริการส่งทั่วไทย คิดจะสร้างบ้านคิดถึงยะลาย่งฮวด สวัสดีครับ
And all of your time, time, time. And it's not that you're asking me for nothing.